ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย พระเจ้าเตมีทรงบำเพ็ญเนกขัมมบารมี อรรถกถา เตมิยชาดก ตอนที่สอง พระเจ้ากาสิกราชทรงเชื่อว่าพระโอรสเตมิยกุมาร พระโอรสของพระองค์นั้น เทพยดาประทานมา ไม่มีทางที่จะเป็นคนบ้าใบ้ หูหนวก ง่อยเปลี้ยเสียขาแน่ๆ เมื่อพระโอรสไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ พระองค์จึงทดสอบพระโอรสเรื่อยมาตั้งแต่เล็กจนโต พอพระโอรสเตมิยกุมารและบริวารอายุได้สิบหกปี พระราชาก็มีรับสั่งให้คัดหญิงนางรำที่สวยงามราวกับเทพอัปสรเข้ามาในพระราชนิเวศ แล้วรับสั่งว่าหากใครสามารถผูกพันพระโอรสเตมิยกุมารไว้ด้วยอำนาจกิเลสได้ จะแต่งตั้งให้เป็นอัครมเหสีของพระกุมาร แล้วการทดสอบก็เริ่มขึ้น พระพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายตกแต่งห้องบรรทมราวกับเทพวิมาน อบทั้งปราสาทให้หอมกรุ่นด้วยของหอมต่างๆ ทั้งธูปทั้งดอกไม้ จัดให้พระโอรสเตมิยกุมารประทับนั่งรอในห้องบรรทม เหล่าสาวงามผู้เลอโฉม พากันเยื้องย่างกรุยกรายเข้าไปยั่วยวน บางก็ฟ้อนรำ บางก็ขับเพลง บางก็มุ่งเข้าไปหมายจะห้อมล้อมพระกุมาร ลำดับนั้น พระโอรสเตมิยกุมารตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้หญิงเหล่านี้ไม่สามารถจะแตะต้องตัวเราได้ แล้วก็ทรงกลั้นลมหายใจ เมื่อเหล่าสาวงามเอื้อมมือไปจับข้อเท้า จับแขนเพื่อจะนวดเฟ้น จึงสัมผัสแต่ความแข็งกระด้างของพระสรีระ พวกนางก็ปล่อยมือทันที มองหน้ากัน แล้วก็พากันถอยกรูดออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อพ้นออกจากห้องบรรทมแล้วก็ไปคุยกันว่า พระกุมารคงไม่ใช่มนุษย์แน่ ผิวกายแบบนี้คงเป็นยักษ์ หมู่อำมาตย์ พราหมณ์ และพระราชาก็ได้ทำการทดสอบแบบนี้อีกถึงสิบหกครั้ง พระโอรสเตมิยกุมารก็ยังคงนิ่งเฉย จนพระราชาทรงร้อนพระทัย มีรับสั่งให้เรียกพวกพราหมณ์ที่ได้ทำนายลักษณะพระโอรสมาตรัสถามว่า เมื่อพระกุมารประสูติ พวกท่านบอกแก่เราว่า พระกุมารนี้สมบูรณ์ด้วยบุญญาลักษณะอันอุดม บัดนี้พระกุมารนั้นทั้งง่อยเปลี้ย ทั้งเป็นใบ้ ทั้งหูหนวก หมายความว่าอย่างไร ลำดับนั้นพราหมณ์ทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราช นิมิตทั้งหลายที่พวกข้าพระองค์ไม่เห็นย่อมไม่มี พระกุมารนี้เป็นโอรสที่ราชตระกูลปรารถนาและรอคอยมานาน หากพวกข้าพระองค์กราบทูลว่าเป็นกาลกินี ความโทมนัสก็จะพึงมีแด่พระองค์ เพราะเหตุนี้พวกข้าพระองค์จึงไม่กราบทูลว่าแท้ที่จริงแล้ว พระกุมารนี้เป็นอันตรายสามอย่าง คืออันตรายแห่งชีวิต อันตรายแห่งเศวตฉัตร และอันตรายแห่งพระอัครมเหสี เมื่อทรงทราบอย่างนี้แล้ว ขอพระองค์ทรงโปรดให้จัดรถอวมงคล เทียมม้าอวมงคล ให้พระกุมารบรรทมบนรถนั้น นำออกทางประตูด้านทิศตะวันตก เอาไปฝังซะในป่าช้าผีดิบ พระราชาได้ทรงสดับคำของพราหมณ์เหล่านั้น ก็ทรงกลัวภยันตราย จึงโปรดให้ทำอย่างที่พราหมณ์บอกทุกประการ เมื่อพระนางจันทาเทวีพระมารดาของพระกุมารได้ทรงสดับว่าจะเกิดเหตุแบบนั้นขึ้น จึงรีบเสด็จไปเข้าเฝ้าพระราชาแล้วกราบทูลว่าตนขอรับพระราชทานพรที่เคยฝากพระราชาเอาไว้ เมื่อพระราชาตรัสอนุญาต พระเทวีกราบทูลว่า ขอพระองค์โปรดพระราชทานราชสมบัติแก่ลูกของหม่อมฉันเถิด พระราชาตรัสเสียงแข็งทันทีว่าให้ไม่ได้ เพราะลูกของเราเป็นกาลกินี พระเทวีทูลอ้อนวอนอีกว่า ถ้าไม่พระราชทานตลอดชีวิต ขอได้โปรดพระราชทานสมบัติเจ็ดปี พระราชายังคงตรัสคำเดิมว่าให้ไม่ได้ พระเทวีไม่ละความพยายาม พระนางต่อรองไล่ลงมาจากเจ็ดปีจนถึงเจ็ดวัน พระราชาจึงประทานอนุญาต พระเทวีจึงให้เฉลิมฉลองอภิเษกพระโอรสอย่างยิ่งใหญ่ ให้ประดับพระนครงดงามดุจเทพนคร ให้พระโอรสประทับบนคอช้าง ให้ยกเศวตฉัตรเบื้องบนพระเศียรพระโอรส ทำประทักษิณพระนคร ให้พระโอรสเสด็จมาบรรทมบนพระยี่ภู่อันมีสิริ ซึ่งพระโอรสเตมียะก็ยังคงนิ่งเฉย ไม่ยินดียินร้ายเหมือนเดิม พระนางตรัสวิงวอนทั้งห้าวันห้าคืนว่า พ่อเตมิยะ แม่ไม่เป็นอันหลับอันนอน ร้องไห้อยู่ถึงสิบหกปี ดวงตาทั้งสองของแม่ฟกช้ำ หัวใจของแม่เหมือนจะแตกด้วยความเศร้าโศก แม่รู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนง่อยเปรี้ยเสียขา เจ้าไม่ใช่คนบ้าใบ้ เจ้าอย่าทำให้แม่หาที่พึ่งไม่ได้เลย ครั้นถึงวันที่หก พระราชาก็มีรับสั่งให้นายสารถีชื่อสุนันทะมาเข้าเฝ้า แล้วตรัสสั่งว่า พรุ่งนี้เช้าเจ้าจงเทียมม้าอวมงคลคู่หนึ่งที่รถอวมงคล ให้พระกุมารนอนบนรถนั้น นำออกทางประตูด้านทิศตะวันตก พร้อมประกาศว่าคนกาลกินี เจ้าจงขุดหลุมสี่เหลี่ยมที่ป่าช้าผีดิบ เอาพระกุมารลงในหลุม แล้วเอาสันจอบทุบศีรษะให้ตาย กลบดินจนให้พูนขึ้น นายสารถีทูลรับพระราชดำรัส พระเทวีนั้นได้สดับทุกถ้อยคำที่พระราชาตรัส พระนางเสด็จไปวิงวอนพระโอรสตลอดคืน ตรัสว่า พ่อเตมิยะ พระเจ้ากาสิกราชพระราชบิดาของเจ้า มีพระราชดำรัส สั่งให้ฝังเจ้าในป่าช้าผีดิบในวันพรุ่งนี้แต่เช้าทีเดียว เจ้าจะตายแต่เช้าพรุ่งนี้นะลูก พระโอรสเตมิยกุมารได้สดับดังนั้นก็ลิงโลดในพระทัยว่า ความพยายาม ความอดกลั้นที่เราทำมาสิบหกปีกำลังจะสมประสงค์แล้ว แต่ภายนอกพระองค์ยังคงนิ่งเฉยเหมือนเดิม พอรุ่งเช้า พระเทวีสงสนาน แต่งองค์ให้พระโอรสแล้วสวมกอด ขณะที่นายสุนันทสารถีเข้ามาในห้องบรรทม เขาถวายบังคมพระเทวีแล้วขอรับพระกุมารออกไป พระนางจันทาเทวีสยายพระเกศา ทรงกันแสงดุจพระหฤทัยกำลังจะแตกสลาย พระโอรสเตมียกุมารทอดพระเนตรพระมารดา เห็นความเศร้าโศกอันใหญ่หลวงก็เกือบทนไม่ได้ กำลังจะเปิดพระโอษฐ์ตรัสกับพระมารดา แต่สติก็ระลึกได้ว่า ถ้าเราพูดกับพระมารดา ความพยายามที่เราทำมาสิบหกปีก็จะสูญเปล่า การไม่พูดของเราจะเป็นประโยชน์แก่พระชนกชนนี แก่ตัวเราเอง และแก่มหาชนในภายภาคหน้า ทรงอดกลั้นความโศกาอาดูรในพระทัย แล้วก็นิ่งเฉย เมื่อนายสุนันทสารถีอุ้มพระกุมารขึ้นรถไปแล้ว ก็จะขับมุ่งหน้าออกไปทางด้านประตูทิศตะวันตก แต่เทวดาดลใจให้ขับออกไปทางทิศตะวันออกแทน เมื่อได้ยินเสียงล้อรถกระทบธรณีประตู พระโอรสเตมียกุมารก็คิดว่าความตั้งใจของเราสำเร็จแล้ว เมื่อรถแล่นไปถึงป่าชัดแห่งหนึ่ง นายสารถีเห็นว่านี่แหละคือป่าช้าผีดิบ เขาจอดรถข้างทาง ถอดเครื่องทรงของพระกุมารแล้วห่อวางไว้ ถือจอบลงไปขุดหลุมสี่เหลี่ยมในที่ที่ไม่ห่างจากตัวรถ ในขณะที่พระโอรสเตมียกุมารลืมพระเนตร ลุกขึ้นนั่ง ทอดพระเนตรมือเท้าของตนเอง เอามือทั้งสองข้างมาสลับลูบแขนขา นวดเท้า แล้วก็คิดว่าจะลงจากรถ ในขณะที่คิดนั้น แผ่นดินก็สูงขึ้นมาเทียบท้ายรถ ตรงที่พระองค์วางเท้าไว้ พระองค์ลองเดินไปเดินมาเพียงเล็กน้อย ก็ทรงทราบโดยนิยามว่าเรายังมีกำลังที่จะเดินทางไกลถึงร้อยโยชน์ได้ในวันเดียว หากนายสารถีประทุษร้ายเรา กำลังของเราที่จะต่อสู้กับนายสารถีก็มีอยู่ แล้วจึงทรงจับท้ายรถยกขึ้น กวัดแกว่งราวกับจับเครื่องเล่นของพวกเด็ก แล้วพระองค์ก็มีพระประสงค์ที่จะได้เครื่องประดับองค์ ซึ่งในขณะนั้นเอง บรรทุกกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสักกะเทวราชก็ได้แสดงอาการร้อนขึ้น เมื่อท้าวสักกะทรงตรวจดูก็ทรงทราบความปรารถนาของพระโอรสเตมิยกุมาร ท้าวสักกะจึงตรัสเรียกวิสุกรรมเทพบุตรมา มอบเครื่องประดับทิพย์แล้วรับสั่งว่า พ่อจงประดับเตมิยกุมารราชโอรสของพระเจ้ากาสิกราชด้วยเครื่องประดับทิพย์ วิสุกรรมเทพบุตรรับเทวองค์การแล้วไปสู่โลกมนุษย์ โพกพระเศียรแก่พระโอรสเตมิยกุมารด้วยผ้าทิพย์ ประดับตกแต่งด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องประดับทั้งเป็นของทิพย์และของพระองค์เองที่นายสารถีถอดมาห่อผ้าไว้ เมื่อเสร็จภารกิจ วิสุกรรมเทพบุตรก็กลับสู่เทวโลกถิ่นตน เมื่อแต่งองค์เสร็จแล้ว พระโอรสเตมิยกุมารเสด็จไปยืนทอดพระเนตรนายสารถีที่กำลังขุดหลุมอยู่อย่างขมักเขม้น พระองค์ตรัสถามว่า แน่ นายสารถี ท่านจะรีบขุดหลุมไปทำไม นายสารถีตอบโดยไม่ได้เงยหน้ามาดูว่า พระโอรสของพระราชาเป็นบ้าใบ้ หูหนวก ง่อยเปรี้ย เหมือนไม่มีชีวิตจิตใจ พระราชามีรับสั่งให้ฝังไว้ในป่าช้า พระโอรสเตมิยกุมารตรัสว่า ดูก่อนนายสารถี ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นคนหูหนวก ไม่ได้เป็นคนใบ้ ไม่ได้เป็นคนง่อยเปรี้ย ไม่ได้มีร่างกายพิกลพิการ ถ้าท่านฝังข้าพเจ้า ท่านก็ทำในสิ่งที่ไม่เป็นธรรม เชิญท่านดูแขนและขาของข้าพเจ้า และเชิญฟังคำภาษิตของข้าพเจ้า นายสารถีทิ้งจอบในมือ เงยหน้าขึ้นมอง เมื่อเห็นรูปโฉมอันสมบูรณ์หาที่ติไม่ได้ ก็คิดว่า นี่คือมนุษย์หรือเทวดาหนอ เขาถามว่า ท่านเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะเทวราช พระโอรสเตมิยกุมารตรัสว่า เราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ ไม่ใช่ท้าวสักกะ เราคือผู้ที่ท่านจะฆ่าให้ตายในหลุม เราเป็นโอรสของพระเจ้ากาสิกราช พระราชาผู้ที่ท่านพึ่งบารมีเลี้ยงชีพอยู่เสมอ นายสารถี บุคคลที่นั่งหรือนอนใต้ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่พึงหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตร เป็นคนหยาบช้าลามก พระราชาเป็นเหมือนต้นไม้ เราเป็นเหมือนกิ่งไม้ ตัวท่านเป็นเหมือนคนที่อาศัยร่มเงา ถ้าท่านฝังเราเสียในป่า ท่านก็ทำในสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ถึงแม้พระกุมารจะตรัสตอบแบบนี้ แต่นายสารถีก็ยังไม่เชื่ออยู่นั่นเอง พระองค์จึงทรงดำริว่าจะทำให้ป่าทั้งป่านี้บรรลือไปด้วยเสียงสาธุการของเหล่าเทวดา แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสธรรมกถาว่า บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร จะมีชนเป็นอันมากพึ่งพาอาศัย บุคคลผู้นั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนๆย่อมไม่อดอยาก บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร เมื่อไปสู่แห่งหนตำบลใด ย่อมเป็นที่นับหน้าถือตา บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร ย่อมปลอดภัยจากการถูกข่มเหงรังแก บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร ย่อมเป็นที่รักใคร่ของมวลหมู่ญาติ บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร ย่อมได้รับการยกย่อง ย่อมได้รับเกียรติจากผู้อื่น บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร เมื่อปฏิบัติสิ่งใด ย่อมได้สิ่งนั้นตอบแทน เช่นการบูชาผู้อื่น ย่อมได้รับการบูชาตอบ ไหว้ผู้อื่น ย่อมได้รับการไหว้ตอบ และย่อมได้รับยศตำแหน่งอันสูงสุด บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร บุคคลผู้นั้นย่อมรุ่งเรืองดุจกองเพลิง ย่อมไพโรจน์ดุจเทวดา มีสิริประจำตัว บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร ประกอบอาชีพใดย่อมเจริญก้าวหน้า ได้ผลผลิตผลตอบแทนดี บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร บุคคลผู้นั้นเมื่อตกอยู่ในอันตราย ย่อมมีสิ่งช่วยเหลือผ่อนหนักให้เป็นเบา บุคคลผู้ใดไม่ได้ประทุษร้ายมิตร ย่อมไม่มีใครทำลายได้ ดุจต้นไทรที่มีรากและย่านงอกงาม พายุไม่อาจพัดผ่านให้ล้มได้ เมื่อพระโอรสเตมิยกุมารกล่าวธรรมกถาจบ เทวดาทั้งป่าก็กล่าวสาธุการกึกก้อง แต่นายสารถีก็ยังไม่เชื่อ เขาเดินขึ้นจากหลุมไปชะโงกดูที่รถ เมื่อไม่เห็นพระโอรสเตมิยกุมารที่ตนจับให้นอนอยู่ในรถ และไม่เห็นห่อผ้าห่อเครื่องประดับ เขาจึงเชื่อว่านี่คือพระกุมารจริง เขาหมอบลงแทบพระบาท ยกมือประคองอัญชลีแล้วกราบทูลว่า ข้าพระบาทจะนำพระองค์กลับสู่มณเฑียรของพระองค์ ขอพระองค์จงครองราชสมบัติ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ พระองค์จะทรงทำอะไรในป่านี้ จบเตมิยชาดกตอนที่สอง